เคครู record ได้ <laughs> ไม่ไม่กล้าอัด โอเค เอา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 ใครดีเอาใครดี บันทิตา ถ้าบันทิตา ถูกหวยสามสิบล้าน บันทิตาจะทำอะไร
ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้ออะไรของอร่อยมากิน แล้วก็ซื้อผู้ชายมาซะ
ครูว่าอันนี้สำคัญสุดแน่เลย อ่าคำถามเดียวกัน สุเมธ ถ้าสุเมธถูกหวย ถูกหวยสามสิบล้านมาถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน สุเมธจะทำอะไร เมื่อกี้ครูไม่ได้อัดนะ อันที่คำถามแรก <laughs> ไม่กล้าอัด
ใช้หนี้ ธ กส. ให้หมดครับ
อืมอ้าวแม่มิหนีธกสบ่ลูก
ครับ
แล้วแล้วเอามาเฮ็ดหยังก่อมาเฮ็ดไร่บ่เฮ็ดนาบ่ลูก
ครับ
ปีนี้ขายข้าวได้ดีเฮ็ดเฮ็ดหนูเฮ็ดนาแม่นบ่ลูก
ครับ
แล้วปีนี้ขายข้าวเป็นจั่งใดแหน่
บ่ได้ขายครับ
บ่
ได้น้อยครับ
ได้น้อยก็เลยเก็บไว้กินเอง
ครับ
อืมเลยสิเอาใส่หนี้ธกสโอ้สุเมธลูกกตัญญูเดี๋ยวครูสิขึ้นป้ายไวนิลให้เด้อ
<laughs>
อลิสา ในฐานะที่มาใหม่ขอเสียงหน่อยสิจ๊ะ อย่าเปิดแล้วหนีไปนะ อลิสา อย่าเป็นเหมือนเพื่อนสิ เนติภูมิ เงียบ
ครับครู
เนติภูมิ
ครับ
ถ้าเนติภูมิ ถ้าเนติภูมิเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เนติภูมิจะทำอะไร
บ่รู้ครับ
เอาลองคิดสมมุติไง นี่มันสมมุตินะ เพราะในความเป็นจริง เนติภูมิได้เป็นไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้เป็น ลองคิดดูสิลูก ถ้าหนูเป็นน่ะ หนูจะทำอะไรอ่ะถ้าหนูเป็นประธานาธิบดีอเมริกา หนูจะทำอะไร
ผมบ่รู้ครับ
อ่า
ก็
อือหือ
ซื้อเครื่องบิน
ทำอะไรดีหนูจะทำอะไรดีลูก นี่ไม่ได้ให้เปิดหน้ากล้องเลยนะเนี่ย อ่ะ ส่งไลน์มาบอกแล้วกันเด้อ
ครับ
<laughs> โอ้ย บันทิตา ถ้าเธอจะซื้อกินน่ะ เธออย่าซื้อเนติภูมิมากินนะ กว่าจะมันจะรู้ตัวมันเหมือนสล็อตมากเลย กว่ามันจะตอบได้ในแต่ละคำถามเนี่ย โอ้ย <laughs> แต่ก็ดีนะ มันตามเราไม่ทัน ซื้อแบบมันมันได้ก็ได้อยู่นะ <laughs> อ่ะต่อ อันนี้ครูพูดเล่นเด้อ If I travel in a spaceship อ่าถ้าฉันเดินทางโดยยานอวกาศนะคะ I would go to Mars คงจะไปดาวอังคาร เอาจริง ๆ นะ ใครดีเนี่ย มันก็มีแต่คนเดิมๆเนาะคนอื่นเขาไม่เรียนกัน สุเมธ เธอเคยคิดว่าเธอจะไปนอกโลกไหม
เคยอยู่ครับ
ถ้าเขามีตั๋วให้เธอ ตั๋วที่นั่ง สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน สามารถเลือกดาวดวงใดดวงหนึ่ง ไปลงได้ อยากไปเที่ยว อยากไปเห็น อยากไปดูได้ หนูจะไปดาวดวงไหน
บ่รู้ครับ
ครูว่า
เอาดาวที่มันแบบที่ที่มันมีออกซิเจนหายใจได้คือโลกครับ
อ๋อ ดาวที่มีออกซิเจน เออ หมอนี่คือดี ดาวที่มีออกซิเจนเนาะถ้าไปดวงอาทิตย์คือสิใหม่แหละกลับมาเนาะ คือสิบ่เหลือหยังเนาะ
ครับ
<laughs> ครูเคยคิดครูน่ะ อยากอยากเป็นนักบินอวกาศ แต่ครูคงเป็นไม่ได้สมัยเด็กๆ ความฝันครูนะคะ ตอนนี้ความฝันครูก็เลยลดลงมาตอนนั้น หลังจากที่เป็นนักบินอวกาศไม่ได้ เพราะว่าเราเรียนไม่เก่งครูเลยคิดว่าเราน่าจะได้มีแฟนเป็นนักบินอวกาศ แค่นั้นแหละ แต่ก็ไม่ได้สักอย่างนะคะ อ่า แล้วถ้าไปดวงดาวอังคารเราก็คงเจอเว้ยเห็นไหมเราก็คงจะได้
เจอเมสซี่เจอเมสซี่ครับ
เออ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวนี้ยิ่งยิ่งมันมีมีกี่กาแล็กซี่ก็ไม่รู้อ่ะ นะ ใช่ไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ ที่เขาค้นพบนะคะ เราก็คงคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เราก็คงกลับมาบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอันสุดท้าย If I had studied hard, I would have passed my exam ให้นักเรียนสังเกต สังเกตเอาดูนะคะ ถ้าหลัง if หลัง if เป็น had ช่องสาม had ช่องสามชัดไหมไม่รู้นะ หลังคอมมาให้จำแค่รูปเดียวก็พอนะคะ หลัง if เป็น had ช่องสามหลังคอมมาจะเป็น would have ช่องสาม อีกครั้ง ถ้าหลัง if เป็น had เป็นประธานแล้ว had ช่องสาม คอมมาหลังคอมมาน่ะก็จะเป็น would have ช่องสามถ้าฉันตั้งใจเรียน ฉันก็คงจะผ่านข้อสอบครูแอนแล้วแหละ ซึ่งในความเป็นจริงในตอนอดีตนะเขาตั้งใจเรียนวิชาครูไหม ไม่ ดังนั้นเขาก็เลยตกวิชาครูแอน นี่คือความหมายของประโยคนี้ เช่นเดียวกันกับประโยคนี้ if I if you study hard ถ้าคุณตั้งใจเรียน you wouldn't have failed your exam เธอคงไม่สอบตกหรอก นี่ แสดงว่าในความเป็นจริงเขาสอบตกแล้วเขาก็ไม่ตั้งใจเรียนเห็นไหมคะ หน้าตาเหมือนครูแอนเลยนะเนี่ยอ้วนๆ แต่ครูว่าเขาสวยกว่าครูอีก อันต่อมา ผลตามมาก็เช่นเดียวกันนะคะครูเชื่อว่าสิ่งที่เกิดมันมีเหตุและผลของมันเสมอ If you had passed your exam ถ้าคุณ ถ้าคุณสอบผ่าน you could you could you could have gone to the beach เธอคงได้ไปทะเลแล้วแหละ ซึ่งในความเป็นจริงเขาผ่านไหม ความหมายของภาพนี้ก็คือเขาไม่ได้สอบผ่าน ดังนั้น เขาจึงไม่ได้ไปทะเล เขาไม่ได้ไปเที่ยวชายหาด ใช่ไหมคะ แม่ด่าเลยนอกจากไม่ได้ไปเที่ยวชายหาดโดนกักบริเวณอีกนะคะ If I had gone to the beach ถ้าฉันได้ไปชายทะเลนะ ถ้าจะไปชายหาดนะ I would have made sand castle ฉันก็คงสร้างปราสาททรายแล้วแหละ และในความเป็นจริง เขาไม่ได้สร้าง เขาไม่ได้ไป ดังนั้นเขาจึงไม่ได้สร้างนะคะ ตรงข้ามความเป็นจริงในอดีต อ่า เอาละพร้อมหรือยังปากกา พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เล่นเกมนะคะปึ๊บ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 อันเมื่อวานอยู่ไหนอะอันนี้เปล่าเป็นจำไม่ได้อะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะลูก มันจำผิดอันแน่เลย เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งแควนจำมาผิดอันแน่ๆเลย เมื่อวานนี้เดี๋ยว เมื่อวานนี้ให้เล่นเกมเนาะอันนี้เปิดไว้ไม่ไม่เจอเลยหรือเดี๋ยวนะ first conditional or eat eight eat ten could have มาดูอันนี้ดีกว่า เป็นเรื่องความเชื่อ ไม่รู้ว่าอันนี้ first condition นี้เป็นจริง เป็นเรื่องความเชื่อไม่รู้ว่าเหมือนบ้านเราไหม โอ้ยแควนขอโทษแควนลืมแชร์ อ่ะมา เรามาดูกันดีกว่า Happy Friday the thirteenth นี่ก็เป็นนักเรียนคะ เขามีความเชื่อว่า you will have bad luck if a black cat crosses your path. เขามีความเชื่อว่าถ้าแมวดำเดินผ่านอะเดิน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 ข้ามเอ่อทางเดินเธอน่ะ เดินตัดหน้าเธอพูดง่ายๆเลย เดินตัดหน้าเธอ เขาบอกว่าจะทำให้เธอน่ะโชคร้าย เตรียมปากกาไว้นะ เธอว่าถูกหรือผิด ถ้าถูกสีเขียว ถ้าผิด <laughs> โอ้สุเมธแบบไว สีแดง เอ้า อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เออ อันไหนสุเมธว่า false สุเมธว่าผิด เอาคนอื่นล่ะ คนอื่นเร็ว ตอบเร็ว ตอบเร็วคำพลว่าถูก อ่า เอออยากแปลกต้องแตกต่างเพื่อน เชื่อเรา เชื่อเรา <laughs> แมนบนล่ะ แมนบนล่ะลูก โอ้ยบ่ให้มูเล่นน้ำเลยบ่ผู้ใดนี่ อุ้ย ขอโทษ ข้ามจอไปเลย เอากระดิ่งของเราคืนมา หมดเวลา สิ่งที่ถูกต้องคือข้อนี้ถูกไม่ถูก ถูกต้อง เขามีความเชื่อว่าถ้า <laughs> ถูกต้องนะคะ ถูกต้องอันนี้ถูกต้องเอาโอ้ยพอถือแล้วมากาเอา โอ้ยจะแมนเขามีความเชื่อว่าถ้าแมวมันมันตัดมันวิ่งตัดหน้าเราอะเขาว่ามันนำโชคร้ายมาให้ครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ครูก็คงจะตกใจคือถ้ามันตัดหน้ารถครูนะคะมันคงจะเกิดอุบัติเหตุอะครูคงกังวลอยู่อย่างเดียว ต่อมา เขาบอกว่า if you break a mirror ถ้าคุณทำกระจกแตก you will have seven years bad luck คุณจะโชคร้ายเจ็ดปี ถูกหรือผิดคะอ๋อสุเมธว่าผิดอลิสาว่าผิด ไม่จริง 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 ไม่จริงโอ้ยแอบดูกับเฉลยแน่เลยพวกนี้นี่ หมดเวลา สุเมธไปกาอะไรตรงนั้นลูก ถูกต้องเลยค่ะ เป็นความเชื่อของเขาเลย Probably you will, but only if you are superstitious. เป็นไปได้นะคะ เรื่องนี้ ถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณแบบว่าเป็นคนที่มีลางสังหรณ์มี sixth sense มีอะไรพวกนี้นะคะ เชื่อในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้คุณครูลบลบอันเก่าให้ก่อนเนาะ โอเค เขาบอกว่า if you put your shoes on the table ถ้าคุณเอารองเท้าวางไว้บนโต๊ะ it will bring you luck จะทำให้คุณโชคดี จริงหรือเปล่า false or true ไม่จริงหรือจริงคะ ว้า ห้าสี่สามสองหนึ่งอุ้ยวรัตยาฉันตื่นแล้ว ถูกต้อง ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ไม่ใช่เลย เพราะบอกว่าจริงๆแล้วก็ควรจะเก็บรองเท้าในที่ที่ถูกต้องนะคะ อยู่ในตู้เฟอร์นิเจอร์นะคะอ่าไม่อยู่ในตู้อยู่ในชั้นของมันมากกว่าที่จะมาวางไว้บนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ไม่สุภาพด้วยอ่าต่อมาค่ะ นี่อันนี้เขาบอกว่า if you walk under a ladder ถ้าเดินลอดใต้บันได you will have bad luck คุณจะโชคร้าย ผิดหรือถูกคะ true or false โอ้โอ้ย false ใช่ไหม เมื่อคนเยอะครูก็ต้องเลือกคนเยอะใช่ไหมสุเมธบอกอยากแปลกต้องแตกต่างครับครูครับ นี่ สุเมธอันเดียวไม่พอระบายเป็นรูปหัวใจเลย ผิดนะคะ อยากแปลกต้องแตกต่าง สุเมธถูกต้อง ของแท้เลย อยากแปลกต้องแตกต่างเห็นไหม เขามีความเชื่ออย่างนั้นนะคะ ว่าการที่เดินอยู่ใต้เอ่อลอดใต้บันไดอะโดยเฉพาะ <laughs> โดยเฉพาะบันไดที่มีกระแป๋งสีเหมือนที่เขาทำให้ดูในตัวอย่างนะคะ <laughs> แต่จริงๆแต่จริงๆมันก็เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกุศโลบายเนาะเหมือนของแบบภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้านบ้านเรา ในความเป็นจริงเหมือนอย่าให้ตัดเล็บ อย่านั่งตรงบันไดจริง ๆก็คือ เขาไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ อย่ากางร่มในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบ้านเราใช่ไหมเออเป็นต้น นี่ รู้จักใบ clover ไหมใบ clover ที่จะอยู่ในวัน Thanksgiving หรือเปล่า วันอะไรอะนะคะเขาบอกว่า if you find a tree leaf ที่มีสามกลีบนะคะใบ clover สามกลีบอะเขาบอกว่าจะนำโชคมาให้คุณ ถูกหรือไม่ถูกคะ อันนี้เป็นฝรั่งล้วนๆเลย ฝรั่งล้วนๆเลย มีการหลอกกันสามขาหลอกเกิดขึ้น เฮ้ย ไม่มีใครเอา false เลย <laughs> ไอ้การจนาอยากแปลกกับสุเมธอะผมอยากแปลกครับครูครับ อ่า อันนี้คนเลือกเยอะ ผิดนะคะ จะต้องไม่ใช่ อ่า false ใครเลือก false ถูกมีสุเมธกับใครน่ะคำใครอ่ะ ที่มาเลือกก่อนหน้านี้อะ นะคะ ถูกต้องเลย มันไม่ใช่ three leaf ลูก มันต้องสี่ลูกสี่กลีบ ไม่ใช่สามกลีบสี่สี่กลีบจะทำให้คุณโชคดี เขามีความเชื่อว่าถ้าใครได้ไปก็จะโชคดีนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูอันต่อมานะคะ ขออนุญาตเดี๋ยวพาเล่นเกมอันต่อมาหรือรอ teacher แป๊บหนึ่ง รอ teacher แป๊บหนึ่ง teacher หาให้เจอก่อน ใช่อันนี้ไหมอ่ะ Conditional no not this one ทำไมหาไม่เจออ่ะ Is that this one no ล่ะอ้ายทำไมหาไม่เจออ่ะ เมื่อวานสีอะไรอ่ะ อ่า เจอละ มา เตรียมปากกาให้ดีนะคะทุกคน เรื่องนี้ครูจะพาไปเที่ยวต่างประเทศกัน ประเทศสเปน ไปยุโรปกันนะลูก ไปยุโรปกัน นี่ครูจะให้นักเรียนเลือก ดูโครงสร้างประโยคดีๆนะคะ เมื่อกี้เล่นเกมมาแล้ว อันนี้ใช้เกมที่ต้องมีความคิด เมื่อกี้ใช้ดวงล้วนๆเลย เกมต้องมีความคิดด้วยนะคะ อันนี้ อืม ดูนะคะ เขาบอกว่า have a look at some beautiful places in my country and complete the conditional sentence with the right word นะคะ เขาบอกว่าให้ดูที่ประเทศเขานะครับแน่เติมประโยคให้สมบูรณ์ ด้วยประโยคเงื่อนไขนะคะ if clause ให้สังเกตดีๆ มาดูนะคะ เขาบอกว่านี่เห็นโจทย์นักเรียนอ่านโจทย์ก่อนนะ อย่าเพิ่งกานะ อย่าเพิ่งกานะ If you had gone had gone had ช่องสามหลัง นักเรียนดูนะ หลัง if เป็น had ช่องสามหลังคอมมาจะเป็นอะไร อีกครั้งหลัง if เป็น had ช่องสามหลังคอมมาจะเป็นอะไร A B หรือ C คะ เลือกได้เลยค่ะ A you can take a photo of this clip เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่มีคนตอบอันอื่นเลย ใจเย็นคำพลบันทิตาใจเย็นใจเย็น จอมันเล็กใช่ไหมลูก มันเลยหลวงใช่ไหม หมดเวลา If you had gone to Riba- Ribadeo นะคะ ถ้าคุณได้ไปที่นี่นะ เอาที่คนตอบเยอะที่สุดนะ You could have taken photo of this cliff เป็นคำตอบที่เอาถูกต้องแล้วค่ะ โอ้เฮ้ย ห้องนี้ฟลุกไหมนี่ว้าเนี่ย หนูจะได้ไปเจอที่ตรงนี้อ่ะลูก สวยมากเลย ถ้าหนูไปที่นี่นะคะ เป็นไงอยากไปไหมลูกเออครูแอนก็อยากไปปะเราไปกันเถอะปะนักเรียนถามว่าไปกันยังไง อ่ะ ข้อต่อมา ให้ทันนะ สังเกตอีกครั้งนะ อันนี้ไม่มี if นะ แต่แสดงว่าอ่าแต่ตัวเลือกมี if แสดงว่า if เป็นอะไรไม่รู้เอ่อแป๊บนึงนะคะลูกคลาสจะจบแล้วเชียว Yes, Paul.
Oh, good morning, Anne. How are you?
Okay, I'm teaching now.
Oh, sorry. I, I thought you'd be finished by now.
No, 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 no. We finish at twelve.
Oh, okay. Well, well, listen, I tried to switch from sharing to not sharing it, and the end, and the lesson just ended. And listen, Facebook's no good. What my plan is, I've downloaded Line for my computer. So shall I put a link to for my next class to join me at Line?
You have to get the student into line because you already you can you can put your you can add
Link.
yeah the link into post on your Facebook group.
That's what that was my plan. Am I gonna? I think I'm gonna use Line.
Yeah, you can you can run that. You can run that. Go ahead.
Okay, I'll do this. I'll make I'll make an appointment for the, for this afternoon's classes then. Okay, I'll do it now.
Okay, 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 bye.
Okay. I had twenty-three students at one time.
Okay.
Okay, bye bye.
Good, good, bye. อ่ามาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะคะ เขาบอกว่า you will see will see will ช่องหนึ่ง will ช่องหนึ่งแสดงว่าหลัง if เป็นอะไร หลังคอมมาเป็น will ช่องหนึ่ง หลัง if เป็นอะไร A B หรือ C คะเฮ้ย มันได้ผลนะเนี่ย มันได้ผลนะเนี่ย มันได้ผลนะเนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งสมกับคนนั่งฟังจริง ๆ ข้อที่ถูกคือข้อ A ค่ะ หลัง if เป็น present simple ก็คือประธานตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ หลังคอมมาก็จะเป็น will ช่องหนึ่ง ประธานช่องหนึ่ง will ช่องหนึ่ง เออ ถูกต้องเลยนะคะ เอามาดูอันต่อมาค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตเคลียร์ก่อน อ่า มาดูข้อนี้อีกครั้งคุณครูบอกว่าให้สังเกตวิธีสังเกตให้ดูโจทย์ก่อน อันเนี้ยไม่ใช่ if ตัว choice จะเป็น if clause ตัวนี้จะเป็น clause ตัว choice จะเป็น if นะคะ ประโยค if ตัว clause อนุประโยคก็คือ you could see could ช่องหนึ่ง could ช่องหนึ่ง แสดงว่าหลัง if จะต้องเป็นอะไรถึงได้เป็น could ช่องหนึ่ง A if you visit Granada B if you visited Granada C if you had visited Granada เลือกเลยค่ะ ไม่ต้องแปลได้เลยนะ อันนี้แค่แบบจำโครงสร้างให้ได้อะอ่ะฮะเดี๋ยวขออีกสักอีกสักสองข้อพอ อีกสักสองข้อพอ เดี๋ยวครูปล่อยแล้วนะคะ สักสองข้อพอโหยข้อนี้กอดคอกันแหววเลย จะบอกว่าข้อที่ถูกคือข้อ ข้อ B ค่ะ เห็นไหมลูกหลัง could see could ช่องหนึ่ง เพราะว่าไม่มันไม่ใช่ can นะลูก could could should would ช่องหนึ่งข้างหลัง if จะต้องเป็นกริยาช่องที่สองลูก อืม พลาดแล้วเห็นไหม ถ้าครูออกข้อสอบนี่เธอ ไม่รอดนะเนี่ย สุเมธไม่ได้นะเธอ ต่อไปสอบได้แค่ครั้งเดียวด้วย ต่อมานะคะ มาดูประโยคนี้ดีๆ ประโยคนี้อ้าวอีกแล้ว would have ช่องสาม would have ช่องสามแสดงว่าหลัง if จะต้องเป็นอะไร หลังคอมมาเป็น would have ช่องสาม A you travel if <laughs> you travel to a villa a, a villa B if you traveled to a villa C if you had traveled to a villa on villa คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อ C ค่ะ เก่งมากเลยใครตอบข้อ C นี่เฮ้ย ของแท้เลยนะคะทำไมถึงเป็นข้อ C รู้ไหมลูก เพราะ would have เอ่อหลังคอมมาเป็น would have ช่องสามดังนั้นหลัง if น่ะมันจะเป็น had ช่องสาม had สาม would have ช่องสามสังเกตนี่คือวิธีการสังเกตนะคะ สังเกตดีๆ โอเค เดี๋ยวเวลาเขาทำข้อสอบจะได้ทำข้อสอบได้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอบกันแล้วนะคะลูก อย่าเพิ่งเขียนนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ อย่าเพิ่งเขียนนะคะ เอาไม่ไปเลยเห็นไหมอ่า โจทย์มันมีอยู่ว่า if you go if you go หลัง if เป็นช่องหนึ่ง หลัง if เป็นช่องหนึ่ง แสดงว่าหลังคอมมาจะเป็นอะไร you will see this castle หรือ you would see this castle หรือ you would have seen this castle ป้าสุเมธ ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A วรัตยาถูก อืม เพราะว่าหลัง if เป็นประธานกริยาช่องที่หนึ่ง ดังนั้นหลังคอมมามันก็จะเป็นอะไรคะ will ช่องหนึ่งก็ถ้าคุณไป คุณก็จะได้เห็นปราสาทนี้ จะได้เห็นเห็นไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่าไหนเปิดจอหน่อยค่ะ เปิดจอหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลากันก่อนเนาะครูจะปล่อยแล้วลูกปล่อยแล้วปล่อยแล้วเปิดจอให้คุณครูหน่อยลูก นิดเดียวเองครับ ไปลามาไหว้นะลูก เป็นเด็กดีของ teacher นะหนึ่งสามทับห้าเป็นเด็กน่ารักไม่ใช่เหรอลูก ไหนดูดิไปลามาไหว้ไหนดิ เปิดจอให้ครูหน่อย สวัสดีคุณครูก่อน ไหนดูสิคะ เอาเปิดจอพร้อมกันสิ ไปไหนกันหมด เออแล้วคนที่เปิดนี่ใครเนาะนี่ เดี๋ยวนะอลิสาสุทธิการกาญจนาคำพลสุเมธหรือเปล่า
ครับครับ
ไหนขอดูหน้าสุเมธหน้าตาสุเมธทำไมแตกลายอย่างนั้นล่ะลูกใช่ละนาสุเมธเห็นแต่เสา ไหนขอดูหน้าสุเมธหน่อย จะได้ให้เกรดได้ได้นี่ เห็นแต่หน้าผากกับคิ้วนี่ไม่รู้หน้าเลยใส่ขอเบิ่งหน้าเต็มเต็มแน่อืม <laughs> อืมหนูส่องอะไรลูกครูไม่เข้าใจ Alright, that's it for today นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะปลอดภัยจากโควิดเนาะแล้วเจอกันคาบหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ